คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอต่อจากคลิปที่แล้วนะครับสำหรับพลายภูผาที่แอดมินได้นำเสนอ พลายภูผาเข้าโขงแม่ดวงใจนะครับ แล้วก็กลายเป็นผู้นำโขง บัดนี้ท่านผู้นำได้พาโขงมาถึงป้อมเขาเขียวแล้วครับ เป็นระยะทางไกลมากนะครับ จากจุดที่พบเมื่อวาน เลยป่งอาจารย์แมวไปทางเหวนรก วันนี้มาถึงป้อมเขาเขียวครับ อีกไม่นานก็จะเดินไปทุ่งกวางหรือไม่นะครับ เพราะจุดนี้ส่วนใหญ่ช้างจะเดินทะลุไปยังทุ่งกวาง มาดูมาดและบุคลิกท่านผู้นำครับ นี่ครับพลายภูผาลูกแม่ด้วนสอย่างนะครับ อยู่โขงไหนคุมโขงนั้น นี่ครับ สง่างามนะครับ สูงใหญ่ แล้วก็ดูสมส่วนมากขึ้นนะครับ ลูกแม่ด้วน นางพญาช้างป่าเขาใหญ่สอย่างครับ อยู่โขงไหนก็ต้องคุมโขงนั้น นี่ครับ อยู่กับแม่นี่งอแงอย่างมากเลยนะครับ แต่พอออกมาข้างนอกก็แสดงความเป็นผู้นำนี่ครับท่าเฉพาะคือขาและงวงนะครับ เป็นความน่ารักของพลายภูผาครับ จากเด็กชายภูผาตอนนี้เป็นนายภูผาเต็มรูปแบบ แล้วก็มีแววว่าจะเป็นตัวตึงที่น่ารักและน่าจดจำสืบทอดจากพลายงาทองอย่างแน่แท้ครับมาติดตามว่าพลายภูผาจะพาโขงไปที่ไหนนะครับ ข่าวตอนเช้าว่ามีโขงช้างอยู่ที่โป่งชมรมเพื่อนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นโขงไหนครับ พลายภูผาก็เดินมาจากฝั่งเหวนรกนะครับ จนมาถึงป้อมเขาเขียวซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโป่งชมรมเพื่อนเท่าไหร่นะครับ
ถอยถอยตัวตึงถอยแล้ว ตัวตึง ตัวตึง
พี่ผมพูดครับพี่ เข้าวิดีโอ
โอเค
ยังต้องลุ้นต่อครับว่าเมื่อไหร่พลายเวหาจะได้เจอแม่ด้วนและน้องเวหาเสียทีนะครับ ซึ่งพลายภูผาดูแล้ว การอยู่ในโขงนั้นทำให้มีความสุข นี่เป็นการอัปเดตข่าวของพลายภูผาล่าสุดของวันนี้นะครับ มาลุ้นกันต่อว่าเมื่อไหร่พลายภูผาจะได้เจอแม่ด้วนและน้องเวหา แน่นอนว่าทั้งสามได้ปรากฏตัวขึ้น และอยู่ไม่ไกลกันครับ